สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เด็กๆก็มาเจอกับคุณครูพัฒน์ค่ะ
คุณครูมนค่ะ
ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ เราก็ยังอยู่กันในเรื่องสัตว์น่ารักค่ะ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา เราได้รู้จักสัตว์3ประเภทไปแล้วนะคะ ก็มีสัตว์ปีก สัตว์น้ำ และสัตว์เลี้ยงนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าสัตว์เหล่านี้เนี่ยล้วนแล้วแต่มีประโยชน์กับมนุษย์อย่างมากเลยล่ะค่ะ เรามาดูประโยชน์ของสัตว์กันเลยดีกว่านะคะ ข้อที่1ใช้เป็นอาหาร ก็จะมีเช่น หมู ไก่ กุ้ง และปลาค่ะ ข้อที่2เพื่อใช้เป็นแรงงาน ก็จะมีเช่น ช้าง ม้า ควายค่ะ ข้อที่3ใช้เพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลิน ก็จะมีเช่น กระต่าย สุนัข แมว และปลาสวยงามค่ะ ข้อที่4ใช้ทำเครื่องใช้ต่างๆ ก็จะมีเช่น แกะ เราก็จะใช้ขนของเขานำไปทำเป็นเสื้อกันหนาว วัว เราก็จะใช้หนังไปทำเป็นกระเป๋า หรือทำเป็นกลองค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆ ประโยชน์ของสัตว์มีหลากหลายเลยค่ะ ค่ะ เด็กๆคะ แต่นอกจากนี้สัตว์ก็ยังมีอันตรายด้วยใช่ไหมคะคุณครูมน
ค่ะ เช่น แมว สุนัข เราก็ต้องเล่นกับเขาดีๆนะคะ และอย่าทำให้เขาตกใจ เพราะเดี๋ยวเขาจะทำร้ายเรา และเมื่อเด็กๆไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ ไปพบเจอ เช่นบริเวณริมถนน ก็อย่าเข้าใกล้สัตว์นะคะ เพราะสัตว์เราต้องดูก่อน เกิดเขามีท่าทีที่เป็นอันตราย สัตว์ก็อาจจะทำร้ายเราได้ เช่น สุนัข วัว ม้า ช้าง เป็นต้นนะคะ ทุกครั้งที่เด็กๆสัมผัสสัตว์ เด็กๆก็จะต้องล้างมือให้สะอาด เพื่อป้องกันการติดเชื้อที่จะมาสู่คนนะคะ
ค่ะ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วเด็กๆอย่าลืมปฏิบัติตามกันด้วยนะคะ
เด็กๆหลายคนคงชอบเลี้ยงสัตว์ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ต้องมีความเมตตาต่อสัตว์ด้วย โดย 1. ให้ความรัก ดูแลเอาใจใส่ 2. ไม่ทำร้ายสัตว์ 3. ให้วัคซีนแก่สัตว์เพื่อป้องกันโรคที่จะเกิดขึ้นในตัวสัตว์ สัตว์ก็จะปลอดภัย เมื่อเราดูแลเขาได้อย่างดี เขาก็จะรู้สึกไว้วางใจในตัวผู้เลี้ยง นอกจากนี้ ก็จะทำให้ผู้เลี้ยงมีจิตใจที่อ่อนโยนไปด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เรื่องประโยชน์จากสัตว์ การป้องกันอันตรายจากสัตว์ และความเมตตากรุณาต่อสัตว์นะคะ และเด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูพัฒน์
คุณครูมน
พวกเราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อน หมดเวลาลงแล้ว สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย